ราบสวัสดี ทุกคนนี้ครับผมวันนี้ก็จะชมองค์ไหนองค์ไหนองค์นี้เลยโอ้โหมือสั่นผมบอกเลยรายการนี้นะครับผม rare item แบบว่าสุดๆนะครับผมนี่รูปแบบกล่องเนี่ยวันนี้จะเป็นแบน นะครับผมจะคล้ายแบบว่าเหรียญแจกทองคำเหรียญแจกเงินหน้ากากทองคำอะไรอย่างงี้ถ้าเป็นรายการสัมมนาคุณน่าจะแบบแบนๆอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจฟองนั่นน่าจะเป็นสีม่วงนะนี่นะครับผม อันนี้จะเป็นแถมเงินหน้ากากทองคำ นะพี่นะนี่หมื่นยันต์พันพระคาถานะครับผมบรมจักรพรรดิท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานี่นะครับผมเฉพาะเจ้าภาพขันนพเคราะห์เท่านั้นนะพี่นะจะสร้าง 3,000 เหรียญนะครับผมหมุนเวียนน้อยมากความหมายต่างๆตามเมื่อกี้เลยขนาดความสูงของเหรียญนะครับผม 3.8 เซน นี่นะพี่นะโอ้โหผมบอกได้เลยนะครับผม1 เดือนจะเจอสักเหรียญต้องพูดอย่างนี้ผมพูดแบบนี้ได้เลยนะพี่นะและตอนนี้รอบมาสุดๆนะครับผม หากันจนแบบว่านิ้วล็อกนิ้วกล้ามขึ้นก็ไม่เจอนะครับผมต้องบอกได้เลยนี่ความสวยพี่ดูความสวยดิอะใครเขาจะเอาออกมาปล่อยผมทำหน่อยถ้าเขาแบบไม่อยากปล่อยจริงๆอะไรอย่างนี้ไม่มีใครเอาออกมาปล่อยแน่ๆนะครับผมบอกได้เลยนี่แล้วชนวนรมดำนะครับผมเราก็จะได้เห็นแบบรายละเอียดอะไรที่แบบคมชัดได้เห็นตัวเหรียญที่แบบ ได้เห็นรายละเอียดที่ยิบย่อยอะไรอย่างนี้ต้องพูดได้เลยมาเรามาชมกันด้านบนจะต่อเต็กเหรงนะครับผมแล้วก็จะมีกระหนกนะกระหนกด้านข้างเนี่ยที่ผมเคยบอกทุกคลิปเลยจะดูไม่เรียบ อ่ะกุเวนเทพบุตรนะครับผมจะอยู่ด้านหน้าเลยนี่ลวดลายนะครับผมจะเป็นใบหน้าที่เมตตาสุดๆนะฮะลวดลายต้องคมต้อง ชัดเลยนี่ตะบองตรงนะพี่นาสำหรับกุเวนเทพบุตรและตรงตะบองเนี่ยจะมีสังเกตได้จะ feel เหมือนจะยับยับจะดูแบบยับยับไม่เรียบซะทีเดียวนะครับผมและเห็นไหมระหว่างตะบองกับเท้าองค์ปู่จะแบบ เหมือนมีก้อนๆนะเหมือนมีก้อนๆนะ นะครับผมลองสังเกตดีๆจะเป็นทุกเหรียญเลยตำหนิของแท้ต้องดูกันให้ดีๆครับ อ่ะมาเรามาดูนี่ตรงนี้นะครับผมความนูนนะพี่นะแล้วตรงเนี่ยตรงที่เขาเป็นแท่นที่เป็นนูนออกมาเนี่ยด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบ เหมือนรอยก้นหอยนะเหมือนรอยก้นหอยเลยตรงขอบถ้าสังเกตดีๆนะครับผมนี่ท้าวเวสสุวรรณโนนะพี่นะ มานะครับผมเรามาดูอักขระยันต์ด้านข้าง อักขระยันต์สุดยอดจากมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับผมมีดตัดคุณไสยนะพี่นะ ที่ได้มาจากแบบว่า ลายมือของหลวงพ่อเดิมจากสมุดข่อยเลยนะครับผม นี่อักขระยันต์เข้มขลังนะฮะรุ่นนี้ผมบอกได้เลย นี่นะพี่นะอักขระยันต์คมเข้มนี่นะครับผมล้อมรอบจะเป็นแบบ2แถวนะพี่นะโอ้โหจะแบบบางตัวอักขระยันต์นี่จะมีลุงขึ้นด้วยนะพี่นะรุ่นนี้ตั้งแต่ปี61นะครับผม เสกไปตั้งแต่23 ธันวาปี61จะเป็นพิธีเดียวกับงานสวดนพเคราะห์ด้วย พิธีใหญ่ประจำวัดจุฬามณีประจำปีนะครับผมเราไปชมด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะครับผมนี่หลังห่วงเขาจะเป็นห่วงแบบห่วงตันแล้วก็จะนูนๆออกมาเพราะว่าด้านหน้าตอกเต็กเหล่งนะครับผมรายการนี้ไม่มีหมายเลข code number นะพี่นะ นะครับผมนี่คอด้านบนจะเหลือเยอะนะครับผมคอห่วงด้านบน นี่องค์โอ้โห ลุงรอบขอบองค์ปู่เลยพี่ๆท่าน นี่นะครับผม องค์ท้าวเวสสุวรรณโนปางนายักษ์ตะบองเกียวนะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ยระหว่าง ตะบองกับเท้าองค์ปู่จะมีเหมือนแบบก้อนๆนี่นะครับผมจะมีเหมือนก้อนๆจริงๆเลย นี่และความนูนก็จะต้องนูนออกมาแบบนี้เลยเนี่ยครับผม นี่วัดจุฬามณีด้านล่างนี่เรามาดูตรงแท่นด้านล่างสิเห็นไหมจะมีเหมือนรอยเส้นๆเส้นๆนะเนี่ยมาเดี๋ยวเราลองสังเกตกันดูอีกที นี่แล้วเห็นตรงวัดจุฬามณีไหมเอ่ย จะมีก้อนๆมารับตรงสระอุนะครับผม จะมีแบบเหมือนก้อนๆเนื้อเกินขึ้นมาเพราะว่าแบบน่าจะติดกับสันไปหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยเกิดจากเนื้อเกินเกิดเนื้อเกินขึ้น อ่ะโอ้โห พี่ดูดิความลุ้งอ่ะอัครยันขึ้นลุ้งอย่างนี้เลยนะพี่นะลุ้งเดิมๆลุ้งธรรมชาตินะครับผมโนแต่งโนเติมนะจ๊ะพี่จ๋านี่เห็นไหมต้องเหมือนซาลาโอเนี่ยจะติดเลยจะติดสันเลยนะครับผม จะติดสันเลยนะพี่นะนี่นะครับผมขอบเขาก็จะดูเหมือนมีขีดขีด จะออกเหมือนมีขีดขีดนะพี่นะ นี่จะดูไม่ได้เรียบแป้นะครับผมจะมีขีดขีดนะฮะพี่ท่านต้องสังเกตกันให้ดีๆเลย นี่โอ้โห สวยจริงๆจะได้อีกแล้วไม่น่ารีบเลยรายการนี้ไม่น่ารีบปล่อยเลย <laughs> จะร้องไห้ อ่ะมาเลยครับผมสำหรับรายการไม่ใช่ดิอันนี้จะเอามาเทียบให้ชมเฉยๆเทียบตำหนิ จุดต่างๆที่เราได้ดูกันไปเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะเหมือนกันหรือเปล่ารายการนี้จะเป็นทองฝาบาทแถมเงินหน้ากากทองคำนะครับผม โอ้โห ผิวอลามผิวกระจกมากนะพี่นะรูปแบบกล่องเขาก็จะเป็นเหมือนกันเลยกับชนวนรมดำนะครับผม รายการสมนาคุณรายการแจกน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า นี่นะพี่นะตอกเต็กเหล่งที่เดียวกันนี่ปลายเท้าองค์ปู่นะครับผม นี่จะมีแบบเนื้อเกินๆกับตรงตะบองตะบองก็ไม่เรียบเห็นไหมตะบองจะออกยับๆแต่รายการนี้จะเป็นต่อโค้ดประธานด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมสระอุติดกับสันเลยเมื่อกี้ นะครับผมด้านหน้านี่อ่ะนูนเหมือนกันเป๊ะ สระโอที่เหมือนสระโอติดเลยติดสันด้านบนเลย ปลายระหว่างเท้ากับตะบององค์ปู่เห็นไหมเอ่ยไม่เรียบเหมือนกันเป๊ะเดะนะครับผมมิกเติ้ลนี่ อ่ะ นะครับผมมิกเติ้ลนี่ตรงสระอูเป็นยังไงสระอู เห็นไหมเอ่ยสระอูจะมีก้อนๆจะมีก้อนๆมารับสระอุนะเอ้ยสระอุนะครับผมไม่ใช่สระอูผิด นี่นะพี่นะจะมีก้อนๆมารับ นะครับผมตรงฐานก็จะมีแบบเสี้ยนๆ โอ้โห เงาวิบนะพี่นะรายการนี้สวยจริงๆนะครับผมบอกเลยนะรายการเนี้ย ผมแค่ปิดแล้วโอนแล้วลงรูปอะ คนทักกันละงมนะครับผมรายการเนี้ยผมแนะนำนะครับผมให้ไปติดตามที่เฟซผมเพราะว่าแบบคลิปเนี่ยก็จะแบบยังไงอะ ไม่เป็นปัจจุบันเท่าไหร่นะพี่นะเพราะคลิปค้างเยอะมากนะครับผมก็จะพยายามทำลงเร็วๆที่สุดนะพี่นะอ่ะนี่นะครับผมลองเอามาเทียบกัน ยิ่งตอกย้ำความแบบว่าทำไมผมต้องรีบขายด้วยทำไมผมต้องรีบปล่อยนะครับผมถ้าเก็บไว้อีกนิดนะราคาพุ่งทะยานแค่ตอนนี้นะครับผมแค่ตอนนี้ราคาก็ หาจับกันไม่ค่อยจะไหวแล้วนะพี่นะ นะครับผมนี่สวยเลย สวยเลยนะครับผมรายการนี้ผมบอกได้เลยไม่ต้องเอาไปเสนอใครเขามากันเองนะครับผมเขามากันเองได้เลยนะพี่นะเพราะรุ่นเนี้ย ทั้งแบบว่า อักขระยันต่างๆวิธีจัดสร้างอะไรอย่างนี้ดีหมดนะครับผม มาที่สำคัญสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมแบบต้องเอาให้ดูทุกคลิปนะครับผมคืออะไร ขอบตัดนั่นเองพี่เติ้ล นะครับผมเราต้องมาดูขอบตัดว่ารุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับผม เราจะต้องเห็นเส้นเด่นเส้นหนึ่งตรงกันแนวฟันต้องเป็นแบบเดียวกันนะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ย เป๊ะเวอร์นะครับผมใครมีลองเอามาเทียบกันดูได้นะครับผมเพราะผมเชื่อว่าของปลอมต้องออกมาแน่ตอนนี้ยิ่งร้อนแรงอยู่ด้วยนะครับผมเห็นไหมเอ่ย ฟันโอ้โหลุงยันขอบเลยนะครับผมสำหรับชนวนรมดำ นะพี่นะนี่นะครับผมเราจะเห็นเส้นเด่นเส้นหนึ่งตรงกันนะพี่นะแต่ผมอาจจะวางไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อาจจะวางเฉยๆนิดนึงนะครับผมให้ดูแนวฟันแล้วกันนะจ๊ะพี่จ้านอ่ะมาเรามาชมอีกหนึ่งด้าน นะครับผม คมคมนะพี่นะบอกได้เลยรุ่นนี้ นี่นะครับผมหมื่นยันพันพระคาถา ขอบตัดต้องคมแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้ก็คือหาเช่ากันได้ 100% นะครับผมอ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยขอบคุณครับ